มาหาอยู่เฮียนมึงอะได้ล่ะโอ้
สำบายดีพี่น้องมากินข้าวบ้านมื้อนี้มาใกล้บ้านพ่อลุงเดียวกับแม่ป้าเดี๋ยวมื้อนี้กินข้าวกินข้าว
อันนี้ปกติบ่กินเลยเนี่ยปวดขาเนี่ย แต่ว่ามาหาน้องเลยกินซิเด้ไม่แต่แค่เปลี่ยนนี่นะ
ปกติบ่กิน เพราะว่ามันปวดขา
ครับ
หน่อไม้
มาเห็นน้องแล้วได้อยาก
แม่ติ้งกับพ่อยุทธอิ่มแล้ว
กินแบบบ้านๆ
บ่ลุงเราไม่กินรุ่นหมู่แต่ว่าหมกหน่อไม้แซ่บแต่ว่ากรดไหลย้อนกินก็ก็เป็นคือกันเด้
แม่น
อันนี้กายย้อนแล้วนี่ยูเทิร์น
คันมันเป็นคักๆมันเดินดันขึ้นมามันหากพุ่นเดะ
มันเป็นเหล้า
น้ำลายไม่ได้แตกฟองเลย
มันบ่ธรรมดาเอ้ยมันบ่ธรรม
สมปิดคันว่า เออเสียเขาเฮ็ดเออมันที่ออกมาเป็นฟองเลย
อืม
เป็นฟองเอ่อสมปิด
อ๋อนั่นล่ะเขาเอิ้นกรดไหลย้อนเป็นกรด
กรดไหลย้อนลาง
กรดบ่ย่อยน่ะ มันบ่ย่อยมันเลย
ตะกี้ก็จะบอกเมียรวยเพออย่างดีย้อนเจ้าของไม่กดและย้อนแต่เป็นหนุ่มย่านเฮ็ดเวียกสู่เขาบ่ได้
แม่น เดี๋ยวนี้มักกันเดี๋ยวนี้กินเผ็ดก็กินบ่ได้ละบาด
บัดนี้ ตะกี้ไปอยู่น้ำสาวน้อยเนาะกลับมากลับมายามบ้านบ่ล่ะช่วงพักอะ
อืม
มาสู่บักเขือกินนะถ้วยหนึงซ้ำนี่ล่ะ
อืม
จะมันตายยังวะ
มันจุกอะน่ะ
มันบ่มันจุก
มันสิ
มัน มันมันสปริงตัวเลย
อืม
มัน
มันสิเป็นดันเราขึ้น
อ้วกออกแล้ว มันอ้วกแล้วมันนี่เฮาจะหันเฮาหันใจเขาบ่ได้
อืม
เพื่อละมันก็ยังคอเขาตีบเนี่ย
แม่นมันลมดันแน่นขึ้นมาเลยเดะ
มันจะของอีตายแล้วเพื่อละ
จกเข้าหากก็บ่หากเดะ
บ่ข้าจะรออยู่
เป็นก้อนอยู่นี่เดะบัดนี้
บัดนี้ระวังอันหนึ่งเด้อเวลากินข้าวเวลาเฮายำข้าวซ่าๆเนี่ยน้ำที่เฮายำในคอเนี่ยมันจะลงก่อนบัดนี้มันจะบ่เข้าในหูมันจะบ่เข้าในนั่นมันจะไปเข้าหลอดลมเฮาเนี่ย
แม่น
นั่นล่ะเป็นตาตายคักเด้อ
ทรมานน่ะแสบ
นี่เด้แม่ป้าอั่นเป็นงวดนั้น
เป็นวันนั้นเด้ถามยายจริงแบกหยับ
เออ
มันเข้าหลอดลม
ตายแล้วน่ะ
ปิดปั๊บปิดปั๊บโลดแหล้ว
หายใจหายใจก็บ่ออก
บ่
หันใจก็ปิดปั๊บปิดปั๊บเลย
เข้าหลอดลม
นี่เป็นแน่ทุกคนน่ะล่ะ
มามา
ไปเซาอยู่สารคามการแพทย์น่ะโอ้ละยอด
แต่ว่ายาเลาดีเดะ
แม่น
คันกินลงก็พันไข้เดะแม่ป้า แต่ว่าเราคันลำบ่ได้คันลำแนวกินแม่นคันลำเป็นของหมักของดองเขาก็
เออ เด้ถ้าเราไม่
น้องไปสม
บ่ให้เรากิน
มันนี่เพชรคือหนึ่งคือมะเขือ
อืม
สมบักแป้น
เออ
น้องไม่สมสมบักแป้นน่ะ
เออเออ ตามอย่างเนี่ย
แม่นของหมักของ
สามอย่าง
เอ้า
ดองแล้วก็เผ็ด
บักเขียมไม่ค่อยผิดนะ
มะเขือมัน
มันเป็นจั่งใด
อย่างนั้น
<laughs> มันเป็นมัน มันมาสูบใส่กันก็มันก็เลย
มันเป็นจั่งใด
แต่ว่าแต่ว่าข่อยนี่คันคันน้องไปสมนี่ซุปน้องไปสมนี่ข่อยกินคักเด้
แม่นมันแซ่บ
กินแล้วข่อยจะไข่เลยมันน่ะ
อืม
กินแล้ว
เราเป็นโรคเกาต์เด้
จะลอยไปเลย จะลอยไงอันนี้ก็ปวดคักเด้นี่ก็ได้ขาเนี่ยกินเบียร์ได้บุ
คันเขาโฆษณาอั่นหมู่นี่ยาหยังทาซะมันยุบยุ่ยๆไปนั่น
โอ้ยเรา
โอ
โรคเกาต์
ก็แมน
้ยอย่าไปซ่าแม่ป้า
เออ โฆษณาขาย
ทางนี้
แต่ว่ามื้อนั้น
เอาพญายุทธ
มื้อนั้นด่ากันเนี่ยบุญอันที่ยายบุญวานต่างชาตินะยุ่นน่ะเขาเดียวคนไหลเรื่อยๆๆเกือบพันหมดเลย
คนมัก คนมักด่าตั่ว
อืม
ฝฝนลุงไก่แม่ป้าด่า
ก็ด่าเด้อมื้อนั้นไปนั่นเด้
เออ
มื้อไปอันนั้นบัวใหญ่นั่นเด้เขาไปพุ่นเด้
อันนี้ปันปันมันไปประกวดมิตรแกนแต่มิตรแกนหมู่บ้าน
เป็นพวง
ฮะ
มิตรแกนโคราช
ปันปัน
ปัน
มันไปไหน
ปันน้ำเลยด้วย
ปันปันจริย
โอ้
ปันปันจริยาเนี่ยในมิตรแกน
า พี่น้องจำได้ว่าพอครัวพอครัว <laughs> พอครัวกับแม่ครัวเก่าแม่ป้าแล้วก็ได้เคยมาเป็นแม่ครัวคือกันเด้
เออแม่ครัวอยู่พุ่นเคยมานำอยู่ช่วงหนึ่ง อันนี้พี่ อันนี้น้อง
อันนี้
ล้วนกัน
พอลุงเล่าเทั้งขับรถครัวเทั้งเฮ็ดจอ
ขึ้นฮอดอยู่เด้
คือฮอดก็มา
บัดนี้ลูก
ตัว
ตุ้มลูกเต้าเขาก็สวนอยู่ คือบ่ให้แม่มาเฮ็ดครัวแหน่ท่านโอ้ยแม่เราเป็นเบาหวานตลกเราเป็นเลวัต
นี่แม่บุ อ่า
เลวัตตะ
เนี่ย
เลวัตตะเป็นเบาหวานเดี๋ยวหน่อยขึ้นฮอดอยู่
อืมกินฮอดแล้วเนาะเคยได้กินน้ำอะข่อยนี่เป็นลูกมือแม่ยายนุ่ยดอกเลาให้เฮ็ดหยังก็ต้องให้เลาเฮ็ดให้เบิ่งก่อน
เป็นลูกมือแม่ยายหนุ่ย
มาแทนน้องซื่อๆแม่ยายบุญบุญเลา
มามามาพี่น้องหมกหน่อไม้แซ่บแซ่บ
อืม มามา
ประโยชน์ไม่มีใครเข้าไป
ทั้งหมกหน่อไม้ทั้งปลาทูหอม
เผ็ด เผ็ดพอดีบ่เผ็ดหลาย เพราะว่ามันหน่อไม้เรามันก็เผ็ดเนาะ
อืม
คันเรากินเผ็ดหลายก็เป็นไปจั่งหนึ่งอีกเดะบัด
จริงๆนี่รสชาตินี่ใครมันข่อยกินก็ว่าบ่ฝีมือมีบุญเด้
บอกเลาว่าให้เฮ็ดเค็ม เจ้าหยังว่าเค็มเนาะ
บ่ว่าบ่ลาบ่
เลาก็ให้บอกซิมบ่สิซิมได้จั่งใดคนละรสชาติอะ
อันนี้ล่ะกินเผ็ดหลายมันก็เป็นกรดไหลย้อนอีกเดะ
เออเผ็ดแล้วก็กับเค็มก็สิว่ามันแพ้ไตแพ้ไตผู้ใดอยากก็ให้เขาเจ้าเอาน้ำปลาซิใส่เอา
เค็มแม่น แต่เค็มก็
ตะกี้ขี่เสรินก็สิเป็นคนละยอนตะน้อยเนี่ยซุมเฮาได้กินเผ็ดแมันบ่
ก็ได้ว่า แม่น
บัดนี้หาลางเที่ยกินจนว่าจนว่ามึนหูมันตาบ่ขึ้นบ่เลยมันฟังในตา มันมันเผ็ดหลายเหี้ยนี่ไหลย้อยบุ่มๆเลย
ปัญญาดาวมาอยู่นำแฮ่งกินเผ็ดคัก
โอ๊ยฉันก็กินเผ็ดก็ญ้อนกินเผ็ดล่ะแม่ป้ามาเป็นจั่งซี้
เผ็ด ผู้เฒ่าเพิ่นว่าคันกินเผ็ดมันจะค่อยแข็งแรงเพิ่นน่ะเอ้ย
แต่ว่าลางคนเขาเจ้า อั่น ระบบทางในมันดีเขาเจ้าก็บ่เป็นเดะ
นะ
กินเผ็ดปานใดเขาเจ้าก็บ่เป็น
แม่น
ธาตุเขาเจ้า
แม่น
กำลังสอนให้นกอยู่
สนใจเลยสอนมัน
เออ ดีแล้วล่ะเฮ็ดไปโลดล่ะห่ามีรายได้
ดีก็ตั้งเธอสิ
พญาศักดิ์เนี่ยพญาศักดิ์เรากินข้าวเนี่ยนี่พริกน้อยยำกลมๆเด้
อยู่ร้อง อืม
บ่เป็นเด้
อยู่ผู้เดียวร้องเพลงก็ได้นกเฮ็ดหยังก็ได้
ต้องรอจังสิ
มากินข้าวละพากันกินข้าวไป
โอ้ยพิมพ์มาค่ะ
แหน่มาไอ้เฉลียวมา กินไปข้าว
สวัสดีค่ะ
ดาราตอนนี้ไหม
แม่นดาราตั่วนี้ดาราเสี่ยนนท์
ติดตามอยู่เด้
มันดาดีพ่อ
เนี่ย
ว่าแต่อย่าโป้เพิ่นว่า
โป้ก็ได้คันบ่อยากอาย
จ้าแล้วอีเปียแม่เดี๋ยวนี้ไม่เห็นเป็นงูเหลี่ยมมึงลึงอยู่ในเปีย
บ่แม่นเราแค่เรานุ่งผ้าขา
มันแต่เห็นมันเด้
แกเอาลงผักกระสัน
สั้น
เด้
แล้วเขาเป็นสาวเลยเออ
กับเสื้อกล้ามจั่งซี้แล้วเราเต้นจั่งซี้ก็ก็ธรรมดาก็บ่ถือว่าโป๊
อะไรนะน้องอะไรกันแล้ว
ครับ
ผู้ใดที่เขารับน่ะ
ครับสวัสดีครับพระเอกโคน
ใส่ผ้าขาสั้นใส่เสื้อกล้ามเสื้อเกาะอกจั่งซี้เราเต้นก็บ่เป็นหยังก็บ่ถือว่าน่าเกลียดดอก
เขาก็มามีแต่ มันเป็นปริศนาไหมคุณคิดอะไรอยู่
ผู้สาวเลาสนใจอยากเฮ็ด
แมน
บ่ที่จริงซุมก็บ่ได้น้ำตกกันน่ะก็บ่น่าไปว่าเขาเจ้าดอก โอ้เขาเจ้าเฮ็ดหยังก็สร้างเขาเจ้าเปียง
ไอ้เขามานาได้หลายหลังดี
บ่ไอ้ไอ้แต่ซุมนี้ไปด่าเขาอีหยังซั่นเด้เพื่อสิเพื่อสิต้องการยอดอิหยัง
ก็มักด่าเดะพ่อลุง
จะเป็น
ฮะ
คนมักด่าบ่คือกัน
สวยอยู่แล้ว
ไม่ใช่เฮาเฮาเฮาก็เฮาว่าสิเฮา
เราก็บ่สนใจแหล้ว
เฮาก็ว่าสิเว้าอยู่ว่าพวกเจ้าไปยากนำเขาเจ้าเฮ็ดหยังพวกเจ้ากล้าเฮ็ดคือเขาเจ้าบ่ผู้สาวงามๆเนี่ยมันหลายอยู่แมันบ่
อืม
มันได้เบิ่งทั่วไปแต่ว่าของผู้เฒ่ามันแปลกๆบ่ใครมีเด้
อา
ว่าเฒ่าแล้วนะเขาไม่นุ่งโป้ผู้สาวเขาบ่ว่าดอก
โอ้เพิ่นก็อยากโซมเพิ่นตอนเฒ่าเนาะ
เขาเขาหั้งอยากให้ไปเม้นหลายหลายเขาสิได้ยอดวิว
ว่ามาเบิ่ง
เป็นยุงนี่ยังก็เป็นจุงกาแฟน่ะนะ
บ่เบิ่งอะเจ้าเขามาเบิ่งแล้วเจ้าก็คือว่า
มากินข้าวน้องหอม
เขาก็ว่าผิดกฎหมายซั่นน่ะ
นุ่งโป้
โอ้
ก็ผิดแล้ว เจ้าไปแก้ผ้ากับยายเจ้าเฒ่า
ยายตาเฒ่าได้โดน โดนปิดเลยแม่นบ่
แม่น
ปิดช่องแล้ว
มันก็มันก็เกิน
เขาคนอาญาบ่เนี่ย
มันก็เกินนั่น
แล้วเฮ็ดจัง
แม่น
แล้วเฮ็ดจังไดจังว่าละโป้บ่ได้เห็นเด้
เลานุ่งก็แต่กางเกงในแล้วก็นั่ง อั่น ตำแก้วตำอิหยังนี่แล้วก็ แล้วก็เลาก็ โอ๊ย
เฮ็ดบิดหน้าบิดหลัง
บัดนี้สามีนั่นน่ะเล่นน้ำตกกันน่ะงางอยู่ว่าซั่น
อืม
ลางคนน่ะแม่ป้า
อืม
แก้ผ้าเหี่ยวใส่กล้องน่ะแม่
อ
เออ
ป้าเห็นบ่นั่น
าบ่บ่เห็น
อีผู้หญิงเนี่ยนั่งเหี่ยวใส่กล้องกันนั่นบ่
แม่น
มันก็น่าเกลียดแหล้วจั่งซั้นมันก็โป้แล้วนะ
น่าเกลียด จั่งซั้นมันน่าเกลียด <laughs> จนว่าว่าเอ้ามันแม่นเหี่ยวรึแม่นมัน
เออ
อั่น เฮ็ดขวด อั่น น้ำบีบ
เออ คือ
นั่นซั้นเดะ
แต่ว่ามันเหี่ยวบัดนี้
บัดเบิ่งคักคักมันแม่นนางเหี่ยวอีหลี
แต่ว่าอี
มันก็สิเห็นหมดตั่ว
แต่ว่าไอ้คนหนึ่งที่ว่ามันขึ้นลิฟต์ไปน่ะ มันสิแม่นเมาว่ะ
อืม
มันก็เศร้า มันสิเมาอยู่ดอกมัน
แต่เด็กหน่อย
แต่ว่ามันก็จับจับไอ้ปุ่มลิฟต์ไปเลย
อา
ติ
มันแก้ผ้าเหี่ยวใส่ลิฟต์จ้ากากได้ไหม
โอ้ที่ว่าเหี่ยวใส่ลิฟต์อะนะ
เออ
เอาพี่น้อง จักโสกันเรื่องหยังแหน่
โอ้
มันจะมาก
เว้านัวหัวม่วนเนาะสำหรับคลิปนี้เอาไว้ส่ำนี้ซะก่อนพ้อกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สำบายดีพี่น้อง
ฮะ เออแต่ว่ามันแต่มันก็ลูบไปดิ มันลูบปุ่มลิฟต์ไปดิ.